สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาอัปเดตสต็อกนะคะ ให้ลูกค้าชมทั้ง 6 คันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Altis นะคะ Toyota Camry นะคะ Honda Civic และก็ Honda Accord นะคะ พาลูกค้ามาชมแบบจุใจเลยนะคะ 6 คันเลยนะ วันนี้พามาชมกันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6G ปี 2017 นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 151,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้ปี 17 เลยนะ แถมที่สำคัญนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนโฉมเรียบร้อย คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน พามาชมรอบคันของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นลาดยาวแบบนี้พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน 6กไก่ดอเด็ก 1277 นะคะ บอกเลยว่าสภาพคันนี้สวยๆเลยนะ ที่สำคัญนะคะ ตัวรถสภาพเดิมหมดเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 39 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวน็อต5รูแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่อง Dual VVTi นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้แล้วนะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ ต้องมีโลโก้ของ Toyota ตัวหนาๆแบบนี้เลยนะ เพื่อการันตีว่ารถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็เป็นในส่วนของไฟแบบ LED พร้อมทะเบียน 1277 นะ นี่โลโก้ Toyota ด้านหลังเลยนะคะ พร้อม Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G แบบนี้เลยนะคะ เปิดบอดี้ด้านหลังให้ลูกค้าชม ด้านหลังของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้กระเป๋าจิงโจ้ฝั่งคนนั่งหนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ แบบนี้เลยนะ สีเนี้ยจะทำให้ดูว่าตัวรถนะคะ กว้างขวางมากๆ ที่สำคัญคันนี้มีที่ชาร์จแบตตรงกลางให้ด้วย เป็น two-tone นะคะ สีเบจตัดสีดำแบบนี้เลย คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นกระจกนะคะ ออโต้คนขับนะ แต่ว่าฝั่งอื่นก็กดได้ปกตินะ แต่ว่าไม่ใช่ออโต้นะคะ มีในส่วนของตัว ด้านในคันนี้นะคะ ที่จับภายในจะเป็นโครเมียมเงาๆเลยนะ เป็น Engine Start นะคะ เลขไมล์ 151,818 กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction 1ฝั่งนะคะ ตัวนี้ได้จอมาเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าขาที่สำคัญมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ คอนโซลตรงกลาง2ฝั่งเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ถุงพลาสติกนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะนะ เพดานด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีเบจแบบนี้เลย บอดี้เขากว้างนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1.6 นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา รอบคันเดิมๆเลยนะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงนะคะ ถึง 5 โมงครึ่งเอิญเข้าทุกวันนะคะ ถ้าลูกค้าโทรมานัดนะ <laughs> ถัดมานะคะ คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ เป็นเครื่อง 2.0G คันนี้ก็เป็นรถระดับผู้บริหารก็จะบอดี้เขาใหญ่กว่าเดิมนะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ ได้ปี 2016 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พามาชมรอบคันคันนี้กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ 2 จุด มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลย ทะเบียน 5 กไก่วแหวน 1903 นะคะ นี่รอบคันสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญตัวรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บร่องรอยเกี่ยวกับสะเก็ดหินนะ ให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าสภาพที่เราได้เข้ามานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน คันนี้ลูกค้าได้ยางของมิชลิน คันนี้ลูกค้าได้ยางมิชลินนะคะ ปี 2021 ด้วย แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ตัวน็อต 5 รูแบบนี้เลยที่สำคัญนะคะ ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเครื่อง Toyota VVTi W ด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ที่จะเปิดประตูรถนะคะคาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะ นี่ Toyota ที่กระจกนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นนะว่ากระจกเดิมๆเลย คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคันนะคะ เพื่อเป็นที่นิยมนะคะในท้องตลาดนะ เพราะว่าเป็นสีที่ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายที่สำคัญนะคะ ไม่ล้างรถ 2 อาทิตย์ก็ยังดูไม่เก่านะคะ คันนี้เลย นี่คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกนะคะ ทั้ง 4 จุดเลยนะ พร้อมโลโก้ Camry ด้านหลังนะคะ บอดี้คันนี้ก็จะกว้างแล้วก็มีพื้นที่การเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย พื้นที่นะคะกว้างมากๆนะคะ เก็บกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 3-4 ใบใหญ่ๆนะ นี่คอนโซลด้านในตรงนี้ มีในส่วนของยางอะไหล่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะ คันนี้ก็เป็นรถระดับผู้บริหารนะคะ เอิญรีวิวแยกไปแล้วนะ ลูกค้าไปชมหรือติดตามเอิญได้นะคะ ผ่านช่องของเอิญได้เลย ให้ชมภายในคันนี้กัน บอดี้ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นภายในสีเบจนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งได้เป็นแอร์หลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ถ้าคันนี้ลูกค้าได้ที่อิงไหล่ให้ด้วยนะคะ เป็นคอนโซลให้ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วทั้งสองฝั่ง ที่สำคัญเขาเปิดทะลุไปด้านหลังได้ด้วยนะ หยิบสัมภาระถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ มีในส่วนของไฟนะคะสองแผนที่ด้านหลังบนเพดานด้วย เพดานคันนี้ก็ได้เป็นสีเบจแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลย ด้านข้างนะคะก็มาพร้อมกับที่เขี่ยบุหรี่ให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถระดับบริหารนะคะ ผู้บริหารเลยนะ มีม่านให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่านข้างด้านรถนะ แล้วก็เป็นม่านไฟฟ้าหลังนะคะ ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย พามาชมนะคะ ด้านหน้ากัน คันนี้นะในส่วนของแผงประตูนะคะ ได้เป็นออยออโต้นะคะ กระจกทั้ง 4 บานเลยนะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ ที่สำคัญเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะคะ เซ็ตเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลย ถือว่าดีมากๆ นี่ มีตัวกันลื่น BSM แล้วก็ตัว P Plus ให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นตัว Engine Start ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 2 ฝั่งเลยนะ บอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลยนะคะ บอดี้คันนี้ แต่คันนี้นะได้เป็นจอวิทยุนะคะ จะยังไม่มีตัวกล้องหลังนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ แบบเรียวๆ แต่ได้ที่สำคัญลูกค้าได้เป็นเกียร์ถุง ออโต้ เกียร์ถุง มีที่ชาร์จแบตคอนโซลตรงกลางให้นะคะ ที่วางแก้ว มีให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่เลยนะ เป็นรถระดับผู้บริหารที่บอดี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับลูกค้านะ ราคารถอยู่ที่ 629,000 บาทได้ปี 2016 นะคะ ถัดมาคันนี้เลยดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Camry นะคะ เช่นเดียวกัน คันนี้เป็นปี 2015 นะคะ เป็นตัว Extremo ด้วย บอกเลยว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะ แอบกระซิบไพ่บอกลูกค้าแล้วนะคะ คันนี้เป็นปี 15 เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเมตรนะคะ ราคารถอยู่ที่ 695,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ตัว G เช่นเดียวกัน Extremo เลยนะ สีขาวด้วย เป็นสีที่หายากและที่สำคัญก็ยังว่างอยู่นะลูกค้ายังไม่ติดจองนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ 1 ดวง แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านข้างตัวรถให้ทั้งสองฝั่งเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะ ทะเบียน 4กไก่พพาน3998 นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลยนะว่า สภาพตัวรถของคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันเลยที่สำคัญสีเขาเสมอนะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางนะคะ ปี 2020 ได้ยางปี 20 ด้วย สัปดาห์ที่ 8 นะคะ คันนี้เป็นยาง two-tone นะ เอ้ย ไม่ใช่เป็นแม็ก two-tone นะคะ ลูกค้าค่ะ แม็ก two-tone น็อตฮารูแบบนี้เลย เป็นโครเมียมอะสีเขาออกเป็นโครเมียมแต่สีดำนะคะ แม็กเขาดีไซน์มาแบบดีเวอร์ ให้ลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลยนะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็น Toyota VVTi W นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันนะคะ รอบกรอบของตัวกระจกนะคะ ก็จะคาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย นี่ที่กระจกนะคะ ก็จะมีโลโก้ Toyota แบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ว่าเป็นกระจกเดิมๆเลย สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นข้อแตกต่างนะสำหรับคันนี้นะคะก็ราคาถูกนะคะ ได้ปี 15 ด้วย นี่เขาจะมีข้อแตกต่างให้ลูกค้าเห็น คันนี้นะคะจะมีตัวสปอยเลอร์ข้างล่างให้นะคะ แต่ว่าถ้าคันที่เป็นตัวธรรมดาจะไม่มีนะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังทั้งหมด 4 จุดเลย โลโก้ Camry ด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้เป็นตัว D4S Extremo นะคะ บอดี้ภายในด้านหลังของคันนี้นะคะ มีพื้นที่การเก็บสัมภาระให้กับลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ กว้างขวางมากๆที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีในส่วนของ ยางอะไหล่คู่มือแม่แรงนะคะ ทุกอย่างเตรียมไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่จัดเตรียมและส่งรถให้ลูกค้านะคะ ทางเอิญก็จะทำสปารถให้ลูกค้าก่อนนะคะพ่นฆ่าเชื้อโควิด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวกรองแอร์กรองอากาศนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้จาก Camry คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะ มีม่านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีเปิดไว้แล้ว มีที่อิงไหล่ให้แบบนี้เลย แล้วก็มีที่วางแก้วให้สองฝั่ง มีแอร์หลังให้กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งแบบนี้นะคะ ม่านให้ด้วย มีม่านให้นะคะ ม่านข้างรถเลย ที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ แล้วก็กระจกเป็นออโต้นะคะ ทั้ง4บานเลยนะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ บอกเลยว่า บอดี้เขากว้างมากๆนะคะ ที่สำคัญได้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลยนะ มี Engine Start ตัวกันลื่นนะคะ BSM ตัว P Pass แบบนี้เลย คันนี้นะบอกเลยว่าข้อแตกต่างนะคะ คันนี้ได้จอเลย แอร์ปรับออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ก้านนะคะ แต่ว่าเป็นเกียร์ก้านแบบออโต้เหมือนกัน มีในส่วนของที่ชาร์จแบตคอนโซลตรงกลางให้นะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวดูให้นะคะว่ารองรับของลูกค้าหรือเปล่านะคะ นี่คันนี้มาพร้อมกับตัว เบาะปรับไฟฟ้าคู่เลยนะ ที่สำคัญเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรืออักขระด้วย ไม่ฉีกขาดทุกอย่างเดิมแท้เลย คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ มีลายไม้คาดให้นะคะ คอนโซลแผงประตูด้านข้างนะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลย แล้วก็เป็นรถที่ควบคุมไฟฟ้าเกือบทั้งคันนะคะ ได้กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้มาเรียบร้อยเลยค่ะ สภาพคันนี้ก็สวยๆเลยนะ ถูกใจคันไหนนะคะ แคปป้ายทะเบียนมาสอบถามเอิญได้นะ มาสาวกของ Honda เราก็มีนะคะ ถ้า Honda คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 1.8 ตัว E ปี 2018 เลขไมล์คันนี้นะคะ เพียง 92,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าขาได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย นี่ได้ปีใหม่ด้วย คันนี้นะคะได้ไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ด้านข้างของตัวรถ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ เส้นเดี่ยวเลยนะ แล้วก็โลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน 7กไก่ททง2683 นะคะ เป็นป้ายของกรุงเทพเช่นเดียวกัน คันนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะ บรอนซ์เงินเลย บอกเลยว่าสภาพสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ยางของ Goodyear ทั้ง 4 เส้นเลยนะ คันนี้เป็นยางปี 20 นะคะ สัปดาห์ที่ 8 แม็กเดิมแท้โรงงาน ตัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย นี่ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ส่วนใหญ่รุ่นเนี้ย สภาพเขาสวยๆ โลโก้ของ Honda แบบนี้เลยนะ Honda Honda นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าเป็นกระจกเดิมๆเลย ไฟท้ายด้านหลังนะคะ เขาจะออกทรงเป็นแบบปีกนก นี่มีโลโก้ของ Civic นะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Honda นะคะ อยู่ตรงกลาง มี iVTEC นะคะ อยู่ด้านข้าง บอดี้ภายในคันนี้นะคะ ก็กว้างขวางเหมือนกันเลยนะ มีพื้นที่การเก็บสัมภาระให้ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ บอดี้ภายในคันนี้นะ มีในส่วนของเครื่องมือแล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย ห้องด้านหลังนะคะ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกอย่างของภายในคันนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่าย รักษาง่าย ที่สำคัญนะคะ บอดี้ภายในคันนี้นะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย บอกเลยว่าใหม่มากเลยอ่ะ เทียบป้ายแดงได้เลยนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีฝั่งเดียวนะ เอาไว้ใส่เอกสารได้สำหรับภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัว Engine Start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่ง รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย มีจอให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเป็น Air Auto แล้วด้วย คันนี้นะคะได้เป็นตัวเกียร์ถุงนะ มีคอนโซลตรงกลางที่อิงไหล่ให้นะคะ หรือว่าที่วางแก้วเก็บสัมภาระได้เลย เพดานด้านบนนะ บอกเลยว่าใหม่มากเลยนะคะ มีถุงที่ใส่จากป้ายแดงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แผงฝั่งประตูคนขับนะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ แล้วก็กระจกออโต้สองฝั่งเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกนะคะ ที่เป็นด้านล่างนะ ที่ไม่ใช่ออโต้ ด้านบนเป็นออโต้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะพับมือนะ ให้ลูกค้าได้เห็นทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ก็ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าคะ นี่ถัดมาคันนี้ก็ยังว่างอยู่เช่นเดียวกัน เป็น Honda Civic นะคะ เครื่อง 1.8 EL นะคะ คันนี้เป็นตัว FC แล้วนะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาท ได้ปี 2016 เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คันนี้จดทะเบียนเป็นสีน้ำเงินนะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ให้ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดตั้งด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ทะเบียน 5กไก่ทอถุง 3696 นะคะ กระจังหน้าโครเมียมหนาๆ พร้อมโลโก้ของ Honda แบบนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ แม็กเป็น two-tone มาพร้อมกับตัวน็อตนะคะ ทั้งหมด 5 รูพร้อมโลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ ตัวยางลูกค้าได้เป็นยางของ Bridgestone นะคะ Bridgestone ได้ยางปี 20 ด้วย 20 ทั้ง 4 เส้นเลยนะ นี่คันนี้มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้นะคะ ติดฟิล์มให้ลูกค้ารอบคัน แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ ด้านบนกระจกนะคะ เส้นลาดยาวไปเลยเงาๆแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ ทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งเลย นี่ โลโก้ Honda แบบนี้เลย ต้องเปิดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรถจะ เปิดต่อไม่ได้ นี่สภาพเขาสวยๆเดิมๆเลยนะ สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ทรงเขาเหมือนปีกนกนะคะ ลูกค้าที่เป็นสาวกของ Civic นะคะ เราก็มีเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะ มีในส่วนของกล้องหลังมาให้ด้วยนะ ทะเบียน 3690 นะคะ เอ้ย 3696 ปุ๊บ สำหรับคันนี้ลูกค้าได้ผ้ายางมา เรียบร้อยเลย มีพื้นที่การใช้สอยเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ กว้างขวางมากๆ ที่สำคัญนะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราก็มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย คันนี้เป็นตัว iVTEC ด้วย สีน้ำเงินนะ แต่ถ้าอยู่ที่มืดจริงๆอ่ะเขาจะออกเป็นสีดำ คันนี้ก็สวย บอดี้ด้านหลังนะคะ คันนี้ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็มีคอนโซลตรงกลางให้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้1ฝั่ง คอนโซลตรงกลางให้แบบนี้เลย ถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่มากๆนะคะ มีผ้ายางติดตั้งมาให้เรียบร้อย เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีการขีดข่วนร่องรอยอะไรเลย สภาพสวยๆ ใหม่ๆ กิ๊บๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา คันนี้นะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดทุกอย่างเดิมแท้ หน้าปัดคันนี้บอกเลยว่าสปอร์ตเท่มากๆนะคะ มีจอให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ นี่มีจอไม่พอนะคะ ได้เป็นแอร์ปรับออโต้ด้วย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ถุงนะคะ เกียร์ออโต้แบบถุง แล้วก็ได้เบาะนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย นี่เป็น Engine Start แล้วนะ แล้วก็เป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ แล้วก็กระจกนะคะที่ฝั่งประตูคนขับ แล้วก็คนนั่งเป็นออโต้ด้วย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับลูกค้านะคะ ในการใช้งาน เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีรถเข้ามาทรงสปอร์ตสวยๆ เข้ามาแบบนี้เยอะมากๆ คันไหนตรงสเปคนะคะ ก็ติดต่อมาสอบถามเอิญได้เลยนะ เรามาที่คันสุดท้ายคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Honda Accord นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.5 EL นะคะ ปี 2019 เลขไมล์คันนี้เพียง 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากเจ้าของคนเดิมเลยนะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้มีปรับราคาลงด้วย คันนี้นะ ถ้าลูกค้าถูกใจนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันได้นะ เพราะว่าราคาคันนี้นะ สภาพสวยๆ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ เปลี่ยนโฉมแล้วนะ คันนี้ได้เป็นไฟ Full LED นะคะ ฝากระโปรงเขาจะเป็นรอยเส้นขีดลาดยาวมาแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียนกไก่ททหาร 8889 นะคะ เป็นป้ายของกำแพงเพชรแบบนี้เลย สภาพคันนี้สวยๆ มากๆ คันนี้นะคะได้ยางของโยโคฮาม่านะคะ แล้วก็ได้ยางปี 19 สัปดาห์ที่ 44 ตัวน็อตนะคะ 5 รูแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ แบบนี้เลย สภาพคันนี้สีขาวด้วย เป็นสีที่หายากแล้วก็เป็นที่ต้องการในท้องตลาดด้วยนะคะ คันนี้คาดลาดยาวนะคะ ด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะ กระจกเดิมนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคันแล้วด้วย ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ มีหูฉลามอยู่ด้านบนนะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ด้านหลังคันนี้เป็นไฟ LED นะคะ พร้อมโลโก้ของ Accord นะคะ อยู่ด้านหลังแล้วก็ Honda แบบนี้เลยนะ ที่สำคัญตัวนี้มีกล้องหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย พื้นที่การใช้สอยบอกเลยว่า เยอะมาก บอดี้เขากว้างนะ แต่ว่าโครงสร้างเขาแบบว่าไม่ได้ลึกลงไป เพราะว่าเขามียางอะไหล่นะคะ ที่ติดตั้งไว้ด้านล่างของตรงนี้นะคะ นี่มีเครื่องมือแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ทุกอย่างบอดี้เดิมๆมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นด้านบนของฝากระโปรงแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย สำหรับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ อยากให้ลูกค้ามาลองขับได้มาเทสขับได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ ทั้งหมด 4 ปีเลย ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นบอดี้สีดำนะ เป็นเบาะหนังด้วย เบาะหนังสีดำนะคะ มีคอนโซลที่อิงไหล่ให้นะคะ ตรงกลาง มีที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่ง มีแอร์หลังให้ มีผ้ายางปูให้เรียบร้อย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่ง บอกเลยว่าเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยนะ นี่ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีตัวรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องนะคะ ทุกอย่างให้ครบนะคะ ได้เป็นเกียร์ถุงด้วย มีคอนโซลที่วางแก้วให้นะคะ ทั้งสองฝั่งคันนี้เป็นจอนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้เรียบร้อยเลย เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าอักขระใดๆนะคะ ทุกอย่าง body เดิมๆ นี่บอกเลยว่าตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย body เขาเดิมๆเป็น engine start แผงประตูนะคะก็สามารถเซตได้นะคะ เพราะว่าเป็นออโต้คนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะ ทั้งฝั่งคนขับคนนั่งเลย แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าด้วย เป็นที่นิยมในตอนนี้มากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะ 6 คันเลยนะ รวดเลยบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ สามารถติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะออกรถกับเอิญนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะ 4 ปีเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ 5 ปีอยู่ที่ 2.99% 6 ปีอยู่ที่ 3.89% 7 ปีนะคะ สูงสุดไปเลย 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.29% นะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ ออกรถกับเอิญนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวทำในส่วนของสปารถให้นะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระยะนะคะ ทุกอย่างทำให้เรียบร้อยเลย เปลี่ยนในส่วนของแผ่นกันเปลี่ยนในส่วนของที่กรองแอร์กรองอากาศนะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าแน่นอน ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้มาชมคลิปที่อัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะ เรื่อยๆเลยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ